มีคนอื่นมาขอถ่ายรูปนะโหยวันนี้นี่เขาเป็นตัวเอกเลยเป็นเซเลบเลยน้องหมาของผมนะครับลูกๆผมเนี่ยเป็นเซเลบมีคนมาขอถ่ายรูปถ่ายอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนาะ มาใส่หมวกไหมไม่ใส่เอ้ยหมวกใหญ่ไป <laughs> พ่ออุตส่าห์เอาหมวกมาให้หนูใส่หนูก็ไม่ใส่เพราะว่าหนูหัวเล็กกว่าหมวกเตรียมตัวออกเดินทางได้ใน 3 2 1 เอาไม่ใช่เหรอโอ้ <laughs> นึกว่าจะเป็นโจอี้ภูวสิทธิ์แล้วนะครับนะ พาน้องหมาไปดูหนังในโรงภาพยนตร์ยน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 สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักและไม่เคารพนะครับ วันนี้ผมนะครับก็จะ พาทุกคนนะครับไปดูหนังในโรงพร้อมกับน้องหมาของผมนะครับชิวาว่าตัวขาวคือน้องรวยนะครับส่วนปอมขาวๆเนี่ยชื่อน้องวันวิสานะครับส่วนปอมสีส้มๆเนี่ยลูกรักผมเองครับชื่อน้องสายขิมวันนี้เนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจตื่นเต้นมากๆนะครับเป็นครั้งแรกที่ผมเนี่ยพาน้องหมาไปดูหนังในโรงภาพยนตร์ครับโดยที่สปอนเซอร์ของเราเนี่ยก็คือโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อครับเขาให้โควต้ามาน้องหมา3คนแล้วก็คนดู3คนนะครับมีผมคุณย่าแล้วก็คุณผู้หญิงของผมนั่นเองนะครับถ่ายคลิปวิดีโอให้อยู่นะครับพอดีคุณผู้หญิงของผมเนี่ยเขาไม่สะดวกที่จะออกสื่อนะครับเขาเลยขอเป็นคนถ่ายวิดีโอให้นะครับนี่เรามาถึงโรบินสันราชพฤกษ์แล้วนะครับที่สามารถพาน้องหมามาได้นะครับเนี่ยเห็นไหมมีคาเฟ่น้องหมาตรงนี้แล้วข้างๆนี่จะมีสนามเด็กเล่นด้วยนะสนามน้องหมาสนามน้องหมาเล่น <laughs> นี่เราเตรียมรถเข็นมาแล้วครับพาน้อง3คนไปดูหนังรอบ 6 โมงเย็นมาเราขึ้นมาที่ชั้น2แล้วนะครับที่ FX Cinema นะครับของโรบินสันราชพฤกษ์นะครับโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อก็โอ้โหรอต้อนรับอย่างดีเลยดูสิ ทุกคนนี่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นแล้วก็ดีใจมากๆ
เราเนี่ยเป็นคนที่รักน้องหมาเรารู้สึกได้นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อเนี่ยเป็นที่เรา ฮิวใจนะครับ
ผมเนี่ยมีความประทับใจกับโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนะครับเพราะว่าเราเคยพาน้องหมาที่ไม่สบายเนี่ยดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยตี 2ตี 3เนี่ยพาไปนะครับที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อเนี่ยปรากฏว่ายังไงรู้ไหมผมประทับใจตรงไหนประทับใจตรงที่ว่าทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสผมไม่เคยเจอเจ้าหน้าที่หน้าบูดหน้าบึ้งเลยนะครับที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อแล้วก็ต้องขอบอกด้วยนะครับว่าคลิปนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์สักบาทแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะเป็นสปอนเซอร์ให้ช่องของผมนะครับก็ inbox พูดผิดนะโหตื่นเต้นจัด inbox ติดต่อกันมาได้เลยนะครับ inbox มาทางอีเมลหรือ inbox มาที่ช่องทาง YouTube หรือ TikTok หรือ Facebook ของผมนะครับนี่ก็เราลงทะเบียนเสร็จเราก็รอถ่ายรูปนะครับเข้าคิวถ่ายรูปสัมภาษณ์นะครับเพราะว่า น้องหมาครอบครัวน้องหมาที่มาลงทะเบียนเนี่ยก็เขาก็จะเก็บความทรงจำถ่ายวิดีโอถ่ายรูปแล้วก็สัมภาษณ์ไว้เป็นความทรงจำของโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนะครับ ผมมีพูดถึงนะอันนี้ไม่ได้อวยนะของจริงนะ ผมอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยคือเราก็เคยพาน้องหมาเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์หรือคลินิกสัตว์ต่างๆนะครับเราก็รู้สึกว่าเขาก็ดูแลรักษาน้องหมาดีแหละแต่พอมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งมันต้องฉุกเฉินที่ต้องมาโรงพยาบาลสัตว์ที่เปิด 24 ชั่วโมงซึ่งก็คือโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนะครับสาขาใกล้บ้านของผมเนี่ย ผมก็ดุยมาเลยตี 2 ตี 3มากี่ครั้งกี่ครั้งเขาดูแลน้องหมาเนี่ยหรือลูกของเราเนี่ย ดูแลเหมือนลูกของเขาเช่นกันนะซึ่งเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากเลยผมก็เลยรู้สึกได้ว่าโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อเนี่ยเขารีคูสคนออกมาจากหัวจิตหัวใจที่เป็นคนที่รักสัตว์จริงๆโดยแท้จริงนะครับตัดภาพมาที่น้องหมาของผมนะครับคุณย่าเนี่ยก็ มีความสุขมากเลยฟิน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 มีคนอื่นมาขอถ่ายรูปนะโหยวันนี้นี่เขาเป็นตัวเอกเลยเป็นเซเลบเลยน้องหมาของผมนะครับลูกๆผมเนี่ยเป็นเซเลบมีคนมาขอถ่ายรูปถ่ายอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนาะ ดูสินะครับมาถึงคิวเราสักทีนะครับลูกๆของเราจะได้เป็นพระเอกนางเอกกันสักทีนะ มาถึงคิวสัมภาษณ์เราก็ให้สัมภาษณ์แล้วก็เขามี prop ป้ายให้ถือนะครับ มาใส่หมวกไหมไม่ใส่หมวกใหญ่ไป <laughs> พ่ออุตส่าห์เอาหมวกมาให้หนูใส่หนูก็ไม่ใส่เพราะว่าหนูหัวเล็กกว่าหมวกเราก็ไม่ได้โฟกัสกับหนังเรื่องนี้มากเท่าไหร่นะเพราะว่าเราเห็นว่าเอ้ยเขาให้ตั๋วน้องหมามาดูหนังฟรีเราก็ถือโอกาสว่า ก็ดีนะถือว่าพาน้องหมามาเที่ยวห้างมาเดินห้างเปลี่ยนบรรยากาศของน้องๆเขาได้มาชมภาพยนตร์มาเจอเพื่อนๆน้องหมามาเปิดหูเปิดตา แต่ทีนี้แอบ spoil นิดนึงคือหลังจากที่ดูจบผ่านมาแล้วนะครับถึงจะได้มาทำคลิปเนาะปรากฏว่าไอ้หนังเรื่องน้องหมาเนี่ยมันเป็นหนังที่ดีมากเลยนะคือมันเป็นหนังที่ทำมาเพื่อเป็นหนังครอบครัวแล้วก็คนที่รักหมาทุกคนเนี่ยควรดูเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันมีตัวละครที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยนะมีตัวละครคุณหมอที่เป็นสัตวแพทย์ นะที่รักน้องหมาคอยช่วยเหลือน้องหมาที่ต้องมาเช่าเขาเรียกว่าอะไรอะเช่าพื้นที่เพื่อทำโรงพยาบาลสัตว์เนาะส่วนเจ้าของตึกเช่าเนี่ย ก็ดันเป็นคนที่ไม่ได้รักหมาแต่เขามีปมตอนเด็กเขาก็จะพยายามทำทุกวิถีทางให้โรงพยาบาลเนี่ยหลุดออกไปจากพื้นที่เช่าที่เป็นตึกของเขาอะเนาะ ทีนี้ตัวละครตัวถัดมานะครับก็เป็นคุณผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งนะครับที่เป็นสถาปนิกขึ้นชื่อที่ดังมากๆแต่ว่ามีชีวิตที่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวแล้วก็มีน้องหมาคอยเป็นเพื่อนนะครับ แล้วก็ตัวละครถัดมาก็เป็นครอบครัวที่สองสามีภรรยาที่ไม่มีลูกแล้วก็ต้องไปอุปการะเด็กกำพร้ามาเป็นลูกซึ่งเด็กกำพร้าคนนั้นก็รักน้องหมา นะครับ แล้วก็มันมีเหตุการณ์ที่ แบบว่าพลิกแพลงเซอร์ไพรส์เราได้หลายๆมุมหลายๆช็อต ผมได้เห็น หนังละครนะครับ หรือภาพยนตร์เนี่ยน้อยมากๆนะที่จะมีปมผูกอะไรได้แบบแนบเนียนมากเลยนะครับแล้วแบบว่าซ่อนเขาเรียกว่าอะไร Easter egg เนาะไว้ในหนังไว้ในภาพยนตร์เนี่ยให้เราได้ลุ้นแบบ มองเดาทางไม่ค่อยออกเลยนะ ส่วนตัวละครที่เป็น ตัวประกอบ ประปรายทั่วไปก็ ถือว่าเขาดูเขาแล้วนะไม่เหมือนตัวประกอบเลยเหมือนทุกคนเชื่อมโยงกันหมดเหมือนทุกคนไม่ได้เป็นตัวเอกหลักนะครับคือเขากระจายบทได้ดีมากเขาเตรียมเบาะเตรียมโซฟาจัดพื้นที่ไว้ให้ดีเลยนะคือเอาง่ายๆวันนี้เป็นวันของน้องหมาเขาปิดโรงภาพยนตร์ให้เราเลยนะครับโซนนี้มีแต่น้องหมาที่เข้าไปดูหนังทั้งนั้นนะครับแล้วก็คนรักหมานะครับ น้องสายขิมเนี่ยตัวสีน้ำตาลเนี่ยก็จะซนนิดหน่อยเพราะว่าเขาไม่เคยออกมา ห้างนะครับน้องรวยส่วนน้องรวยกับน้องวันวิสาเนี่ยตัวขาวเนี่ยเขามาห้างบ่อยแล้วเขาก็เลยจะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรน้องสายขิมเนี่ยเขาจะค่อนข้างตื่นเต้นเขาก็เลยจะซุกซนนิดหน่อยตามภาษาน้องหมาเด็กนะครับก็โดดไปโดดมาโดดขึ้นโดดลงต้องคอยตะครุบนะ <laughs> นี่เราได้รูปถ่ายมาแล้วครับทีมงานนะครับเขาถ่ายรูปตอนสัมภาษณ์เมื่อกี้นะครับสี่ขาวาวุ่นนะครับ Dog Day นะนี่เราได้ gift voucher แล้วนะครับแล้วก็อาหารน้องหมานะครับเป็นทูน่านะครับแล้วก็เป็นอาหารอะไรสักอย่างนะครับผมก็ไม่ได้ดูละเอียด เขาก็เอามาแจกนะ ดูน้องหมาน้องหมาโอ้ยพันธุ์ชิวาว่าคนอื่นน่ารักจังเลยคนมาดูเนี่ยก็ถือว่าโอเคไม่น้อยนะครับแต่ก็ พอดีอ่ะไม่ได้เยอะถึงขั้นแน่นแต่ก็แบบว่าก็เหมือนเป็นลูกค้า VIP ประมาณนั้นนะลูกค้าที่ใช้บริการกับโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อบ่อยๆก็จะมานะ <laughs> ดูน้องสายขิมไปเดินลาดตระเวนซะแล้วมาเราก็ตามน้องนะฮะ เราได้ตั๋วมาแล้วเราก็จะมาแลกป๊อปคอร์นแล้วก็ อาหารเครื่องดื่มนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องหมาเห่าน้องหมาเห่าซะแล้ว นี่เรารับไปเสร็จแล้วก็รอคิวนะครับพนักงานของโรงหนังที่นี่นะครับเขาบริการดี ดีนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสคือเขาได้รับการ train การบีฟมาอย่างดีนะเรารู้เลยเพราะว่าเขาให้บริการเราแบบว่าประทับใจอ่ะเอาง่ายๆนะประทับใจมากเราได้ป๊อปคอร์นแล้วเนาะป๊อปคอร์นกับน้ำดื่มนะครับเราก็จะเอาเข้าไปทานในโรงนะครับ เดี๋ยวจะกินเผื่อทุกคนนะครับเผื่อทุกคนดูแล้วก็หิวนะครับผมก็จะกินยั่วๆแบบแซ่บๆให้ทุกคนได้ดูนะครับ มาอุ้มซะหน่อย ดูดิดูน้องรวยเนี่ยเขาเรียบร้อยเห็นไหมรวยกับขิมไม่น่ารักจังเลยขิมรวยขิมรวยรวยขิม ตัวขาวนะครับย้ำนะครับน้องรวยน้องรวยตัวผู้นะครับเป็นพันธุ์ชิวาว่านะครับสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับน่าจะเหมือนมังกรหน่อย <laughs> ส่วนน้องขิมนะครับสีน้ำตาลนะครับเป็นหมาพันธุ์ปอมนะครับถ่ายบรรยากาศนะครับว่าเขาทำอะไรกันก็มีพ่อแม่น้องหมามาเรื่อยๆแล้วก็น้องหมามาเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็รอเวลานะครับรอเวลาเข้าโรงนะครับเตรียมตัวออกเดินทางได้ใน 3 2 1อ้าวไม่ใช่เหรออ๋อโอเค นึกว่าจะเป็นโจอี้ภูวสิทธิ์แล้วนะครับนะเราได้ถึงเวลาอันสมควรที่จะ ไปดูหนังกันแล้วนะครับนี่พนักงานก็ต้อนรับอย่างดีเลยนี่ก็จะพาน้องนี่อุปสรรคอย่างหนึ่งในการขึ้นไปโรงหนังนะครับนี่ก็คือ <laughs> มันเป็นบันไดเลื่อนแบบขั้นบันไดนะครับเราก็ต้องอาศัยความสามารถพิเศษเฉพาะตัวหน่อยมาให้คุณย่าขึ้นไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณพ่อจะโชว์เทพแล้วนะครับคุณพ่อจะโชว์เทพพาน้องหมาขึ้นบันไดเลื่อนแบบขั้นบันไดนะครับทั้ง3คนเนี่ยเราต้องใช้กำลังแขนนิดหน่อยนะครับ เนาะ ทุกคนที่พาน้องหมามาห้างนะครับถ้าไม่มีคุณผู้ชายมา คอยดูแล support นะครับก็แนะนำว่าอย่าพามาเองนะครับเพราะว่ามันจะเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุได้นะครับยิ่งมีข่าวอุบัติเหตุกับบันไดเลื่อนด้วยแต่นี่มันจำเป็นจริงๆนะเพราะว่าเขาไม่มีบันไดในรูปแบบที่เหมือนในห้างที่มันแบบว่ามันเอารถเข็นขึ้นได้เนาะ เราก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับเพราะว่ามันมีทางเดียวที่จะขึ้นมาโรงได้นะครับถ้าเกิดว่ามันจะดราม่าอะไรก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะข่อยบ่ได้ตั้งใจ ข่อยบ่ได้ตั้งใจทีมงานเขาก็คงแบบว่า เขาก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับอย่าไปตำหนิเขาเลยนะครับถ้าเกิดว่าจะตำหนิก็ เพลาๆกันหน่อยนะชาวโซเชียลนะ ไปเราขึ้นมาที่ชั้นโรงหนังแล้วเราก็ไป หา ที่สถานที่ต้อนรับนะครับก่อนเข้าไปเราก็ต้องมีเขาจะมีกระเป๋ามาให้นะครับเราก็ต้องใส่ผ้าอ้อมน้องหมานะครับเผื่อน้องหมาฉี่นะครับ มันจะได้ไม่เลอะเทอะโรงหนังเขานะครับเราก็ใส่ผ้าอ้อมแล้วก็นี่ก็คือกระเป๋าที่เราจะหิ้วน้องเขาก็ปู ที่รองฉี่ไว้เรียบร้อยนะครับนี่เราใส่ผ้าอ้อมเสร็จแล้วใส่ผ้าอ้อมเสร็จแล้วก็ไว้น้องนะครับสาไปอยู่กับสายขิม2คนส่วนน้องรวย เป็นไง น้องรวยเอาใส่อีกใส่หมดไหม1ลังหมดไหมไม่หมดก็ไป2ลัง2กระเป๋าพูดผิดนะครับ2กระเป๋ากระเป๋าก็ Pet in Cinema เขาก็เตรียมตัวมาดีนะไม่ค่อยจะ match กันเท่าไหร่นะครับหมวกชุดแล้วก็น้องหมาเนี่ย <laughs> คนละตรีมกันเลยแต่ไม่เป็นไรหรอก คว้ามาแล้วน้องหมา เดี๋ยว ผมจะช่วยโชว์ step ละ เก็บตัวหน่อยครับคุณย่า คุณย่าให้ความร่วมมือดีมากเลยนี่ผมก็ นะครับ อาศัย เวอร์ชั่นกรรมกรเข้าสิงพร้อมหรือยัง ลูกพร้อมแต่พ่อยังไม่พร้อมพ่อขอจัดระเบียบร่างกายก่อน ปึ๊บปึ๊บไปเลยนี่หิวยังกับอพยพเมืองเลยนะครับ <laughs> ไปครับคุณย่าเชิญครับคุณย่า ไปพาคุณย่าไปดูตามมาเร็วตามมาเร็วทุกคนตามมาตามมา นี่โรงหนังเป็นไงล่ะนี่เป็นไงเป็นไงทุกคน โรงหนังเนี่ยปิดโรงเลยนะ เขาปิดโรงไว้ให้เฉพาะคนรักน้องหมาโดยเฉพาะเลยเนี่ยดูดีๆมีเบาะยาวเบาะสั้นด้วยนะเราเลือกนั่งเบาะนี้ดีกว่าสบายใจนะครับเรามาเลือกแถวตรงนี้แล้วกันนะครับดูโรงหนังคือมีแต่คนรักหมามีแต่คนรักน้องหมา นะครับน้องหมาเราก็ตื่นเต้นนะครับเพราะไม่เคยเข้าโรงนะครับโดยเฉพาะสายขิมเนี่ยจะตื่นเต้นเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าเขาเนี่ยเขาไม่เคยเข้าโรงหนังเลยเขาก็ไม่ค่อยออกข้างนอกด้วยเลยจะตื่นเต้นแต่ส่วนน้องรวยเนี่ยเขาชินแล้วกับวันวิสาก็ชินเหมือนกันเพราะว่ามีประสบการณ์ออกข้างนอกบ่อยเนี่ยดูดิติดหญ้าไอหมาอยู่เป็น <laughs> ส่วนน้องรวยเขาจะติดแม่เขานะครับ วันวิสาติดย่าส่วนสายขิมก็ติดผมคือมา3คนเนี่ยก็คือลูกรักของแต่ละคนนะเอาง่ายๆนะ วันวิสาตุ้งแช่ลูกรักย่าน้องรวยลูกรักของแม่เขาส่วนน้องขิมก็ลูกรักของคุณพ่อเนาะ <laughs> นี่บรรยากาศทุกคนก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเซลฟี่กันเก็บภาพบรรยากาศนะครับก่อนที่หนังจะเริ่มฉายโฆษณาก่อนจะเริ่มฉายหนังนะครับรวยว่าไงรวยลูก รวยน่ารักนะดูดิ รวยนะเป็นน้องหมาที่รู้เรื่องนะ บอกอะไรเขาเนี่ยเราคุยภาษาคนกับเขาเนี่ยเขาฟังเข้าใจนะบอกให้เขาอยู่เฉยๆเขาอยู่เฉยๆบอกเขาไปอยู่กับย่าเขาก็อยู่กับย่าบอกเขาไปอยู่ด้านหลังเขาก็อยู่ด้านหลังนี่ถึงบรรยากาศช่วงดูหนังเราก็แอบ นี่ เก็บโมเมนต์ดีๆไว้กับน้องขิมนะครับนี่ว่าโอ้โหฉากหนังมันซึ้งมันซึ้งจังเลยเราก็ดูกับน้องหมาไงล่ะ เป็นไงลูกหนังสนุกไหมลูกเราไม่ขอถ่ายหน้าจอภาพยนตร์นะครับเดี๋ยวจะผิดกฎหมายผิดลิขสิทธิ์ผิด ระเบียบของเขานะครับเราถ่ายแต่ตัวเรานะครับระหว่างชมภาพยนตร์เราก็ถ่ายเป็นที่ระลึกแค่เรากับน้องหมาหันหน้าออกจากจอเนาะเพราะว่าไม่อยากถ่ายจอเดี๋ยวมีประเด็นนี่น้องหมาก็ดูนี่ดูบรรยากาศ นะครับมืดนิดนึงนะทุกคนนะก็โฟกัสดูคือจะถ่ายให้ดูว่าน้องหมาเขาเป็นยังไงมี action ยังไงบ้างระหว่างดูหนังนะครับดูภาพยนตร์เรื่อง Dog Day นี้อุ้ยมืดจังเลยในนี้มืดจังเลยนะฮะ <laughs> ในนี้มืดจังเลยนะฮะ เนี่ย น้องรวยเป็นไงน้องรวย นี่ก็ถึงเวลาของหนังจบแล้วใช่ไหมเอ้ยยังไม่จบสิจบยังเนี่ยช่วงนี้จำไม่ได้น้องรวยเราถ่ายอ๋อยังไม่จบเราแค่ถ่ายน้องรวยให้ดูอ่ะเนี่ยจบแล้วจบของแท้จบของแท้หนังจบแล้วอารมณ์ยังไม่จบเพราะกำลังอินอยู่แล้วก็ถ่ายบรรยากาศน้องหมา น้องขิมเป็นไงลูกหนังสนุกไหมลูก คือหนังเรื่องเนี้ย Dog Day เป็นหนังที่ซึ้งนะ ซึ้งจริงๆคือแบบตอนจบมันเป็นอะไรที่สวยงามลงตัวมากๆอ่ะเป็นไงวันวิสาซึ้งเลยสิลูกวันวิสาตุ้งแช่ขิมเป็นไงลูกโอ้ย น้องขิมเนี่ยก่อนพามาเราก็พาไปอาบน้ำด้วยนะครับขนนุ่มเลยดูคนอื่นเนี่ยเขาพาน้องหมามาเขารักน้องหมากันนะนั่นเนี่ยปะน้องน้องๆเข้ากล่องลูกกลับแล้วเดี๋ยวจะพากลับกันแล้วนะป่ะแล้วตอนนี้ก็คนอื่นเขาก็ทยอยออกจากโรงก่อนนะครับเราก็ให้คนอื่นเขาออกไปก่อนนะครับเพราะว่าเรามี2กระเป๋าเราต้องออกมาทีหลังนะถึงเวลาออกแล้วนะครับนี่เราก็ออกมา เอากระเป๋าคืนแล้วก็พาน้องมาใส่รถเข็นนะครับเจอน้องปอมข้างๆด้วยนะฮะนี่น้องปอมสงสัยเจอเพื่อนเขาคุยกับเพื่อนใหญ่เลยโอ้น้องหมาคนอื่นเขาก็น่ารักนะดูดิดูดิดูดิโอ้ยแต่ละคนพาน้องๆมาน่ารักทั้งนั้นเลยเนาะ วันนี้คือวันของเขาคือโลกของเขานะครับเราต้องให้เขานะเป็นไงรวยวันวิสาทักเพื่อนเหรอลูกขิมไม่ทักเพื่อนเหรอเพื่อนอยู่ข้างๆอ่ะ นี่ดูพี่คนนี้นะครับเขาพาน้องหมามาดูหนังด้วยนะครับ เขามีพัดลมด้วยนะเห็นไหมแวบๆเนี่ยเขามีพัดลมให้น้องหมาด้วยนะนี่ก็เลยสอบถามเขาว่าเอ้ยพัดลมเก๋จังเลยซื้อที่ไหนเขาก็บอกพิกัดมานะครับเขาก็ปักหมุดให้เรานะครับชี้ช่องให้เราเราก็เดี๋ยวจะไปจัดมั่งเอามาให้น้องนะครับเผื่อน้องขี้ร้อนเราก็จะได้ก็ทำกิจกรรมไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไปนี่พี่ๆเขามาจอดรถข้างเราพอดีนะครับขากลับก็เลยมีโอกาสได้คุยกันและเห็นเป็นน้องหมาปอมเหมือนกันก็เลยให้น้องๆเขาคุยกันนะครับถ่ายรูปน่ารักน่ารักดูดี คือก็รู้สึกใจฟูอบอุ่นหัวใจแบบบอกไม่ถูกนะแบบว่า คือการที่เราเกิดมาแล้วอยู่ในโลกของน้องหมากับเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ฟินมากเลยนะทุกคนปัจจุบันเนี่ยในสังคมโลกเรานะครับเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีโรคระบาดก็เยอะฝุ่น PM 2.5 ก็หนัก แถมการทำงานก็เครียดและกดดันสภาพแวดล้อมต่างๆก็เยอะแยะไปหมดคือมิจฉาชีพก็เยอะเพราะเศรษฐกิจไม่ดีแต่เราก็ยังมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจก็คือน้องหมาหรือลูกของเราเนี่ยแหละ เอาไว้เติมพลังชาร์จแบต เราเหนื่อยล้าเราเฟล เรามีวันแย่ๆจากที่ทำงานวันแย่ๆจากโลกที่โหดร้ายที่กระทำกับเราเอาแหละ วันแย่ๆมันต้องเจอคนแย่ๆเจอ toxic เจออะไรบ้างอะ ถ้าไม่มีน้องหมาเนี่ยผมก็ยังนึกภาพไม่ออกผมจะอยู่อย่างไรนะ เพราะว่าน้องหมาเนี่ย ถือว่าคอยเติม HP ให้เราเลยนะพลังชีวิตเนาะคอยเติมพลังชีวิตให้เรานะครับ คือเราก็เลยผมอะ ก็เลยแบบว่าไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนถึงรักน้องเนาะไปพาน้องกลับแล้ว นี่เรา step ขาลงจากบันไดเลื่อนก็ใช้ step เดิมนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับคุณแม่ถ่ายวิดีโอให้หน่อยนะพ่ออยากเก็บความทรงจำไว้เป็นที่ระลึกเนี่ยผมนี่ลงทุนมากเลยนะผมซื้อโทรศัพท์ใหม่เครื่องหนึ่งสำหรับถ่ายคลิปน้องหมาโดยเฉพาะเลยนะจะเอาไว้ทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ก็เครื่องนี้นะครับ ก็เอาไว้ถ่ายน้องๆนะ แต่กล้องก็ชัดนะ ซื้อไม่แพงด้วย ให้ทายว่าโทรศัพท์ผมคือรุ่นอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยสิ อ้าวเฉลยเฉลยเฉลย Redmi by Xiaomi ครับ ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะ แต่ถ้า Xiaomi Redmi สนใจจะสปอนเซอร์ก็ inbox ติดต่อมาได้เด้อ <laughs> วิดีโอเขาชัดจริง เนี่ยก่อนกลับเราก็เลยพาน้องเนี่ยมาที่สวนน้องหมานะครับ สนามเด็กเล่น สนามน้องหมาเล่น สนามคนเล่น ไม่รู้แหละ เรียกสนามอะไรก็ไม่รู้แหละ สนามสวนสาธารณะ สนามอะไรก็แล้วแต่ มันอยู่ในโรบินสันราชพฤกษ์เนี่ย เราก็พาน้องมาสูดอากาศสักนิดหน่อยนะครับ พาน้องมาเดินเล่นวิ่งเล่น relax ซะหน่อยนะครับ หลังจากที่อยู่นิ่งๆมา2ชั่วโมงนะครับ หนังเพราะหนังมันก็ประมาณ2ชั่วโมงเนาะ เราก็เข็นน้องมาเดินชมวิวชมนกชมไม้ชมดอกไม้ซะหน่อย แล้วก็มาที่นี่เลย น้ำพุน้ำพุน้ำพุ ข้างน้ำพุมีอะไร ข้างน้ำพุมีสนามให้น้องเล่นนะครับ นี่เขามีโซนให้น้องหมานะครับ มาวิ่งเล่นตรงนี้นะครับ เป็นหญ้าเทียม แต่ก็มีพื้นที่กว้างอยู่เหมือนกัน ถึงจะไม่ใช่หญ้าจริง แต่ผมว่ามันก็เหมาะสมแล้วแหละเป็นหญ้าเทียมเนี่ย เราเอาเด็กๆเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเขาก็มีน้ำมีทิชชู่ มีกระดาษชำระไว้นะครับสำหรับน้องหมาถ้าเผลออึเผลอฉี่นะครับ เรี่ยราดเราก็ทำความสะอาดพื้นให้เขาได้ แล้วก็มีถังขยะสำหรับทิ้งอึน้องหมาด้วยนะ นั่นอยู่ด้านหลังเห็นไหมนั่นแหละ เนี่ยเห็นไหมลูกอะลูกๆเนี่ยก็กำลังไอ้นี่อยู่ นี่ บังเอิญนะครับ พูดถึงน้องอึนะ น้องก็วางระเบิดเล่นพ่อซะแล้วนะลูกนะ ดีนะ เราเตรียมไอ้นี่พร้อมไว้ เรามีทิชชู่แห้งทิชชู่เปียกไว้ จริงๆเขาเตรียมไว้ให้แหละ แต่เราก็มีไง เรามีพร้อมไว้เสมอนะครับ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เราต้องเก็บอึให้น้องนะครับ รักน้องหมานะครับ น้องหมาเราไปอึที่ไหน เราต้องเก็บให้น้องนะครับ นี่ แล้วผมก็จะทำการกู้ระเบิดนะครับ แทนแทนแทน อันนี้ต้องไปฝึกหลักสูตร AOD อะไรนะ OAD EOD กู้ระเบิด หลักสูตรกู้ระเบิดอ่ะ คำย่อมาอะไรนะลืม เนี่ย ผมหลังจากกู้ระเบิดเราก็เช็ดพื้นเขาให้สะอาดนะครับ เพราะว่า มันจะได้ไม่มีกลิ่นเนาะ เสร็จเก็บเสร็จก็เอามาห่อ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 หลายๆชั้น กลิ่นมันจะได้ไม่ออกนะ เช็ดเช็ดเช็ดขยี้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  จริงๆแล้วอ่ะ เราก็มาครั้งแรกนะครับ เราก็เลยไม่รู้ไง น้องขิมทำไม น้องขิมติดพ่อเกินไปแล้ว ลูกเข้าไปอยู่ในกรงก่อน พ่อจะไปทิ้งระเบิด เอาไปทิ้งเสร็จแล้ว นี่เราก็เช็ดก้น ทิชชู่เปียกเราต้องเช็ดก้นน้องนะครับ รักน้องเราต้องเช็ดก้นน้องให้สะอาดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเลอะก้นเลอะอะไรหมดเดี๋ยวสกปรกนะ เนี่ยเช็ดก้นเสร็จไปทิ้งนะครับ นี่ถังขยะอยู่ด้านหลังนู่นผมเดินไปตรงนู้นนะครับ นี่มีถังขยะสำหรับ เก็บสำหรับทิ้ง อึน้องหมานะครับ น้องรวยเป็นไงน้องรวย น้องรวยก็เผลออึหรือเปล่าเนี่ยเราก็เช็ดก้นน้องรวยหน่อย อ้าวน้องม่อน อ้าวทำไมมีคลิปน้องม่อน <laughs> อันนี้น้องม่อนไม่ได้ไป น้องม่อนเขาไม่ได้ไปก็เลยไม่เป็นไรเรามาเกาเกาเกาน้องม่อนตัดฉากมาที่บ้านนะครับนี่คือน้องแอลมอนเอาแครอทมาฝากนะครับ <laughs> เราเล่นจริงๆชื่อน้องม่อนแหละน้องม่อนสตาร์ทรถน้องม่อนตาสองสี เนี่ยอันนี้ก็ลูกรักคนที่สองนะอยู่ครม.2ครม.1คือน้องขิมนะครับครม.2คือน้องม่อนนะครับครม.ย่อมาจากอะไร คณะลูกรักของแม่นะครับ <laughs> ครม.1ครม.2นะครับจัดตั้งครม.นะเนี่ยน้องม่อนนะเขาเมารถเราก็เลยไม่ได้พาเขาไปเพราะนั้นเราก็ต้องมาชดเชยเขาเวลาเรากลับมาบ้านก็ต้องเล่นกับเขาหน่อยนะม่อนเนี่ยเป็นคนที่น่ารักนะ ม่อนน่ะตาสองสีด้วยนี่หมอนข้างนี่ก็ทำมาเพื่อให้น้องม่อนเลยหมอนข้างรูปน้องหมา ติ๊ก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 น้องหมาน้องม่อนสตาร์ทรถเอาขิมไปขิงเพื่อนทำไมล่ะลูก แย่งกันเป็นลูกรัก รักใครมากกว่าก็ไม่ได้เพราะว่ามีแต่คนอยากจะเป็นลูกรัก <laughs> โอ้เอาล่ะเนาะทุกคนนะ หลังจากหอมปากหอมคอเสร็จเรียบร้อยก็เอาเป็นว่ามีความสุขมากๆนะครับคลิปนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ